สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูห่อหมกปลาซิวแบบโบราณดั้งเดิมกันนะคะ เราก็จะล้างปลาซิวนะคะให้สะอาดค่ะ เก็บเศษฝุ่นนะคะที่มากับปลาซิวให้เรียบร้อยนะคะ ปลาซิวเป็นปลาตัวเล็กๆนะคะที่มีประโยชน์ค่ะ กินได้ทั้งตัวเลยนะคะ นอกจากจะทำห่อหมกแล้วนะคะ ยังสามารถทำแกงได้ค่ะ ส่วนประกอบก็จะมีเกลือนะคะ มีใบแมงลักค่ะ ล้างใบแมงลักให้สะอาดนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะคลุกเคล้านะคะ ให้เกลือแล้วก็ใบแมงลักค่ะ เข้ากันกับปลาซิวนะคะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีปลาซิวครึ่งกิโลค่ะ เกลือป่น 1 ช้อนชานะคะ เราจะใช้เกลือสินเธาว์ค่ะ เราก็จะนำใบตองนะคะมาห่อหมกค่ะ เราก็จะย่างนะคะปลาซิวด้วยเตาถ่านค่ะ หอมอร่อยมากๆเลยนะคะ หอมกลิ่นใบตองค่ะ กลิ่นหอมปลาซิวนะคะ เราจะใช้เวลาในการประกอบอาหารนะคะ หรือว่าทำห่อหมกปลาซิวค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงนะคะ ปลาซิวนะคะ ใบตองก็จะไหม้ก่อนค่ะ จะยังไม่สุกนะคะ เราจะย่างด้วยไฟอ่อนๆเลยค่ะ ห่อหมกนะคะ เราก็จะตกแต่งด้วยพริกด้วยนะคะ ถ้าชอบทานเผ็ดนะคะ ก็สามารถทานพริกได้ค่ะ เป็นสูตรดั้งเดิมนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีไม่กี่อย่างค่ะ มีแค่เกลือแล้วก็ใบแมงลักนะคะ มีประโยชน์ค่ะ ทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ เด็กๆทานก็มีประโยชน์นะคะ ปลาซิวนะคะ เป็นปลาที่มีแคลเซียม มีโปรตีนที่สูงมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็สุกพร้อมรับประทานแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ